วันนี้บอลยุโรป เยอรมันแข่งกับอังกฤษ
Oh, oh,
เยอรมันก็เชียร์
oh. Ey.
เชียร์อังกฤษด้วย
Freistoß.
แล้วก็เราคือคนไทย
Jetzt gibt's Freistoß.
มีหมด
Gelbe Karte.
โอเล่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 
Number 4, not okay.
It's good ค่ะฮะ
Hä?
Good ฮะ
Gut.
หืม
No! Ja, jetzt daher.
อุปกรณ์การเชียร์ฟุตบอลครบมาก ทั้งหมวก มีทั้งแว่นเยอรมัน มีทั้งเสื้อเยอรมัน นี่นะ แล้วก็
Rüdiger.
ดินสอเขียน จะเป็นแบบนี้นะคะ มีขายตาม DM Rossmann นี้ 2-3 ออยละมั้ง ใช้เขียนหน้าเขียนตา เชียร์บอลกันต่อค่ะ
Scheiße! Jetzt wird's.
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องครับใจเย็นๆพี่น้องครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
Scheiße!
อย่าเพิ่ง
Guck da. Guck, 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 guck.
เศร้านิดหน่อยเซ็งนิดหน่อย ป๊าดเซ็งคนเซ็งว่ะป๊าดดูดูดูคนเซ็ง
Mist.
<laughs>
Maybe it's not a goal. We will see.
เศร้าเศร้า ซึมเลยค่ะ 2 ประตู
Scheiße. Wir hatten echt eine Chance, ey. Das kann doch nicht wahr sein. Scheiße. Mist. Ich dachte, wir drehen es noch. Ich möchte meine Ruhe.
แพ้แล้วผ่าน แพ้แล้ว ผ่าน
Okay, ist okay.
จบไปแล้วค่ะ เยอรมันแพ้ไป 2-0 ตกรอบ ไม่มีทางไปต่อ ไม่เป็นไรค่ะ ดีนะที่เราเชียร์อังกฤษนี่ไงเราเชียร์อังกฤษ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ บ๊ายบาย
Bye.